พร้อมทอดแล้วนะคะ นี่คือมื้อง่ายๆของเจ๊ปานนะคะ เจ๊ปานมีหมูสามชั้น ก็เอาไปต้ม ต้มกับเกลือนะคะ ก็ต้มจนนิ่มแล้ว ก็จะเป็นหมูสามชั้นนิ่มๆแบบนี้ เอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นเส้นนะคะ เจ๊ปานก็เอามาหมักกับพริกไทย อันนี้พริกไทยดำ แล้วก็เมื่อกี้เหยาะไปแล้วนะคะ ซอสถั่วเหลือง มันก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเรียงใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ พร้อมทอดแล้วนะคะ ตั้งที่ สามสิบ นาที ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใส่น้ำปลาพริกป่นมะนาวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำจิ้มง่ายๆ ผ่านมา สิบห้า นาทีเรามาเปิดดูผลงานหน่อยนะคะ โอ้โห กลับด้านฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ ฝั่งข้างหลังข้างในมันจะได้สุกทั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมาก เอามาหั่นเลยค่ะ เอามาหั่นเลยค่ะ น่ากินมากเลย จัดเรียงใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ ทานกับน้ำปลาพริกป่นบีบมะนาวลงไปหน่อย น่าทานมาก ชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมากๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เมนูง่ายๆทำเองแล้วก็ทานง่ายๆนะคะ